คุณเคยตื่นเช้ามาแล้วพบว่าเงินในกระเป๋ามีค่าน้อยลงกว่าวันเมื่อวานไหม นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติ แต่มันคือชีวิตจริงของคนอาร์เจนตินา ประเทศที่เผชิญเงินเฟ้อต่อเนื่องยาวนานที่สุดประเทศหนึ่งของโลก วันนี้เราจะพาคุณเดินทางจากประเทศที่เคยร่ำรวยระดับต้นๆของโลก สู่ประเทศที่ประชาชนต้องรีบใช้เงิน เพราะกลัวว่าพรุ่งนี้มันจะไร้ค่า อาร์เจนตินาเคยร่ำรวยแค่ไหน ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อาร์เจนตินาเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ส่งออกเนื้อวัว ข้าวสาลี มีมาตรฐานชีวิตใกล้เคียงยุโรป แต่ความมั่งคั่งนั้นไม่ได้มาพร้อมวินัยทางเศรษฐกิจ รัฐบาลเริ่มใช้เงินมากกว่าที่หาได้ กู้ยืมเพื่ออุดช่องว่าง และเมื่อเงินไม่พอ ทางลัดที่ง่ายที่สุดคือ พิมพ์เงิน เงินเฟ้อเริ่มกัดกินชีวิตผู้คน เมื่อเงินถูกพิมพ์ออกมามาก ของแพงขึ้น ค่าแรงไล่ไม่ทัน เงินเดือนที่ได้วันนี้อาจซื้อของได้น้อยลงในเดือนหน้า คนอาร์เจนตินาเริ่มไม่เชื่อมั่นเงินของตัวเอง พวกเขาเปลี่ยนเงินเป็นดอลลาร์ ซื้อของทันทีที่ได้เงิน ไม่ออม เพราะการออมคือการขาดทุน เงินเฟ้อไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งสังคม วงจรอันตรายของเงินเฟ้อ เมื่อประชาชนไม่เชื่อเงิน รัฐบาลต้องขึ้นค่าแรง ค่าแรงสูง ต้นทุนสูง ของแพง ของแพงต้องพิมพ์เงินเพิ่ม นี่คือวงจรที่แทบไม่มีทางออก และอาร์เจนตินาติดอยู่ในวงจรนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายสิบปี แม้จะเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนนโยบาย แต่รากของปัญหายังคงอยู่ ผลกระทบทางจิตใจที่มองไม่เห็น เงินเฟ้อทำให้คนไม่กล้าวางแผนระยะยาว ไม่รู้ว่าเงินที่เก็บไว้จะมีค่าแค่ไหน ครอบครัวไม่กล้ามีลูก ธุรกิจไม่กล้าลงทุน สังคมเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความจนในอาร์เจนตินาไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่เกิดจากระบบที่ไม่มั่นคง บทเรียนของโลกจากอาร์เจนตินา อาร์เจนตินาสอนเราว่า เงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือความเชื่อมั่น เมื่อความเชื่อพัง เศรษฐกิจก็พังตาม วินัยการเงิน ความโปร่งใส และความรับผิดชอบของรัฐ คือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคำสัญญาทางการเมือง วิกฤตของอาร์เจนตินาไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือคำเตือนว่า ถ้าเราไม่ดูแลคุณค่าของเงิน เงินก็จะไม่ดูแลชีวิตเราเช่นกัน และบางครั้ง ความจนที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการไม่รู้ว่าเงินในมือ จะมีค่าอีกนานแค่ไหน